มารีวิวสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวน แม่น้ำกก ข้ามแม่น้ำกก สะพานแขวน ฮาแหล่จะ ร่วมแรงร่วมใจซ่อมแซม 8 พฤษภาคม 2558 นี่นะครับ สะพานแขวนนะครับ นี่นะฮะ ข้ามแม่น้ำกกนะ นี่นะฮะ <laughs> ลุงไปไหนมา
ไปแอ่วไหลหน้า
อ๋อ ครับ ครับ น้ำ นี่น้ำนองใช่ไหม น้ำนอง เนี่ย น้ำแม่กกนะฮะเนี่ย เนี่ยน้ำแม่กก น้ำสีแดงเลย เนี่ยสะพานแขวนนะเนี่ย ข้ามแม่น้ำกกอะ ก็ยาวน่าดูฮะ หลายเมตรเหมือนกันนะ เนี่ย ตอนนี้ผมยืนอยู่ใกล้สะพาน กลางสะพานเลยอะเนี่ย กลางสะพานเลยนะฮะ เนี่ย นี่นะ <laughs> ไกวเหมือนเปลเลยเหมือนกัน นี่นะฮะ สะพานแขวนแม่น้ำกก แห่งเดียวนะ เสียวเหมือนกันนะ เนี่ย หลายเมตรเหมือนกัน มอเตอร์ไซค์ข้ามได้ แต่รถใหญ่ข้ามไม่ได้นะฮะ นี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว มอเตอร์ไซค์มาแล้วนี่ เห็นไหม มอเตอร์ไซค์มาแล้วนี่ ไปเลยครับ นี่ สะพานแขวน สลิง ใช้สลิงขึงเอานะฮะเนี่ย สะพานแขวน นี่นะฮะ <laughs> นี่นะฮะ ข้ามม้าลาย คนละฝั่งละ คนละฝั่งน้ำเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว นี่ นี่ สะพานแขวน นี่นะฮะ โยงเอาเลยนะ ใช้สลิงโยง แต่ก็ไกวมันเหมือนเปลเหมือนกันนะเนี่ย ไกวเหมือนเปลเลย ระยะทางก็ไกลไม่เบาเลย น้ำกกนี่ น้ำกก น้ำกกน่ากลัวมัน น้ำกกมันเป็นสีแดงเลยอะ เนี่ย อุ้ย เสียวเหมือนกัน เสียวเหมือนกัน ผมก็เสียวเหมือนกันนะ สะพานแขวน โอเคนะครับ สะพานอาแหล่จะ สร้างโดยเงินบริจาคสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และกองทุนอาแหล่จะ โดยนายโมโตยุกิ ซาโกะ งบประมาณ 800,000 บาท สะพานนี้ก่อสร้างเมื่อ พ.ศ. 2541 เพื่อให้ประชาชนใช้ร่วมกัน นี่นะฮะ โอเคนะครับ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันบ้างนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับผม